สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมเป็นกับช่องอีสานเมืองยโสคือเก่าครับมื้อนี้ ครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งสูบปลาได้อครับพี่น้อง นี่ครับผมหลังจาก เกี่ยวข้าวเรียบร้อยครับผม ถึงฤดูการหาปลาครับพี่น้อง หาเบิ่งสูบปลาครับผม ปลายางไอ้เบิ่งครับพี่น้องนี่ดินยังบ่ทันแห้งนะครับพี่น้อง มารถเกี่ยวครับผม พาไปเบิ่งเลยครับผม วันนี้พบพ่อกับช่องอีสานเมืองยโสคือเก่าครับผม วันนี้นำทีมโดย อาจารย์ถาครับผม โอ้โหเป็นบกแล้วบ่พี่น้องน้ำ ทำไมได้เก็บปลาหรอครับ โอ้คุณครับแทนไทยครับ แทนไทย ปวดน้ำยางเล่นยังบุญ แทนไทย ใส่น้อทางขามบาน ขามของแทนแทน น้ำแห้งกับแทน
นี่ขาไม่ไหนอ่ะ
ใส่แทนขามของไหน
ขามึงนี่ได้บอก
โอ้โห
ถ้าขาในเตี้ย
เลิกบ่ดิ
เอาเลย เอาเลยสั่งนะ
โอ้ยเอามือครับ ของน้ำครับ
มันลงได้บ่ ลงได้บ่ที่ขาไม่ฟังคุณ
โอ้ แห้งแล้วแห้งครับ
เขาปานไหนม้วนนี่ก็ได้ ต่างไงคนซื้อสามพัน
โอ้ บวกหน่อยตัวนี้เขาเป็นสาเงินบวก
บวกบวก
บวก
บวก
โอ้ยจะปลาหน่อย
แต่ปลาหน่อย พุ่นสางเงินจะเป็นสางสองหน่วยนี่หกร้อยซื้อเพิ่น
อ๋อสองหน่วย
แม่น
ว้าสองหน่วยเออหน่วยเดียว
บ่อันนี้บวก
โอ้ยทำบวกเนาะ
แม่น
จะไปอาบน้ำ อาบน้ำ ตาที่มาหอดที่แม่
จังได
ตัวใดปลาดุกก็ปลาคอ
ป่าบ่มี
โอ้จะปลาหน่อยนายเนาะ
แม่น
นิดหน่อยดิ
นี่แม่นั่นน่ะ นี่
ใช่ไหมครับ
ไหนล่ะ
นี่แล้วก็ตัวนี้นั่น
อืมอืมปล่อยไปซะหน่อย
คู่ครับ
เดี๋ยว แทนถอยแทนถอยแม่จะเอา หาไปไว้
นี่โอ้ยหนึ่งกระตา
ปลาเนี่ยแม่
จะปลาหน่อย
อืมอืม
ปลาให้จับได้บ่ดิ
ได้
ไม่จับได้ครับ ให้จูนตายก่อน
เออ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 
เอ้ยเนี่ย
จับใส่ลูกจับใส่
นี่ตกใจ
จับใส่เลยครับ
ตกใจจุงมือ
มันบ่เป็นหยังอันนี้มันบ่บ่ปากมือดอกจับเลย
ปลาสลิดบ่เป็นหยังดอก
จับเบิ้งจับเบิ้ง เออสุดยอดไปหมอนี่
ปลาหน่อยก่อน
เอาปลาหน่อยก่อนดีกว่า <laughs> เอาไงมันหานมา
ปวด
เนี่ย
ตอนนี้
อย่า อย่า
ปลาหน่อยก่อน
อีปลายังเนี่ยพวกเราที่ว่าไม่หางจับเลย
มันหางมันขาดบ่ ปลาเนี่ยว่ามีหาง
ปลาหน่อย เนี่ย
โอ้ย โอ้ยเขาหน่อย
ปลาเนี่ยบุกเอ้ย
เป็นยังล่ะ
ปลาเนี่ยบุกจับ